สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาทำการสอนทำหน้าปกคลิปนะครับ ว่ามันทำเนี่ยมันทำยังไง โอเคนะครับ พร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ ก็จะทำเป็นหน้าปกคลิปแบบคลิปล่าสุดของผมเลยนะ ทุกคนก็ใครอยากทำหน้าปกก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็ทำหน้าปกไปแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยแต่ว่าแต่ละแอปที่ผมใช้ทำหน้าปกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน เช่นคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสอนทำหน้าปกคลิปของคลิปนี้ดีกว่า นะครับผมทุกคนไป ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับ กดเข้าไป และแอปนี้นะครับให้ทุกคนโหลดมา พอโหลดมาแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เรากดมาที่คำว่าลบพื้นหลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับ ไปหารูปมาหนึ่งรูป ซึ่งไอ้หน้าปกที่ผมทำไปก่อนหน้านี้เนี่ย ผมจะใช้เป็นรูปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปสองรูปนี้นะ กับอีกรูปนึงก็คือรูปนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นอันนี้ไอ้รูปนี้นะผมจะใช้เป็นพื้นหลังนะ ส่วนรูปนี้ก็จะทำเป็นไอ้พวกตัดต่อนั่นเอง ซึ่ง ไปดูกัน มาผมเริ่มจากอันนี้เลยนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> ถ้าเกิดว่ามันดูลบแบบลบเกินขนาดของเรานะครับผม เราก็สามารถที่จะต่อเติมได้นะครับผม ซึ่งก็นี้ก็ต่อเติมไปแล้ว แล้วกด สัญลักษณ์ถูกต้องได้เลยนะ มันก็จะขึ้นโฆษณานิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ให้เราวางไว้จุดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งผมจะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็ให้เรานะครับ กดมาที่คำว่าพื้นหลังนะครับ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดไอ้รูป ที่มันเป็นบวกนะครับผมกดมา แล้วก็ให้เรานะครับผมนะ หาพื้นหลังที่เราต้องการนะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นพื้นหลังอันนี้นะ และเรานะครับผมก็กดตกลงได้เลยหรือว่าสัญลักษณ์ถูกต้องนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยนะครับ กดตกสัญลักษณ์ตกลงไปอีกครั้ง หลังจากนั้นนะครับผมนะ เพราะมันมีอันนี้อยู่ใช่ไหมทุกคน ก็เลยอาจจะสงสัย เราก็สามารถที่จะกดเพิ่มเติมได้นั่นเองครับ ซึ่งผมจะเพิ่มเป็นภาพนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการกดไปที่รูปนี้นะครับ รูปกรรไกรครับผม พอกดเสร็จมันก็จะทำการดำเนินการให้เรานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากต่อเติมก็ต่อเติมได้นะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากต่อเติมเพราะว่าคลิปนี้มันลงไปแล้วไงทำการกดถูกต้องไป แล้วก็วางในจุดตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็เราก็สามารถที่จะเขียนข้อความที่เราอยากเขียนได้เลยนะครับผม ก็ผมจะเขียนคำว่าเท่จัดใช่ไหมในคลิปนะครับทุกคน แต่ผมไม่ได้ลงจริงนะทำไว้เฉยๆ ทุกคนก็จะประมาณนี้ พอเสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็ลงคลิปนะครับผม แล้วก็ใส่ภาพตรงนี้ลงไปนะ เดี๋ยวผมจะสอนว่าใส่ภาพยังไงนะทุกคน แล้วก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับทุกคน มันจะขึ้นโฆษณาให้เรากดออกครับ <coughs> กดออกจากแอปนะครับผม กด แล้วก็ทำการใช้แอปถ่ายคลิปที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับผม กดเอาเลยนะทุกคน กดไอ้นี่ กดลงคลิปได้เลยนะครับผม นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถลงคลิปได้นะครับ เช่น เช่นคลิปที่ผมกำลังจะทำเนี่ยนะครับผมก็มันจะมีให้สมัครอะไรก่อนใช่ไหมทุกคนนะเดี๋ยวผมลงก่อนให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมลงให้ดูก่อน ทุกคนแล้วเราก็ลงคลิปไปได้เลยนะ เช่นผมจะลงอันนี้นะครับผม โอเค ให้เรากดคำว่าถัดไปนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับรูปที่มันเป็นปากกานะ แต่ว่าของทุกคนต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนต้องสมัครกันก่อนนะแต่ว่านี่ผมสมัครแล้วนะครับผมสมัครแล้ว แล้วก็เอารูปที่เรามาเติมแล้วก็เอารูปที่เราต่อเติมมาเนี่ยใส่ลงไปนะครับ แต่ว่ามันอาจจะพอดีนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราได้ จังหวะพอดีเป๊ะให้เรากดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เขียนคำอธิบายนะครับแล้วก็เพิ่มคำอธิบายใต้ล่างด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลย <coughs> กดอัปโหลดได้เลยนะครับ <coughs> หรือว่าถ้าคุณอยากจะสร้างมาเพื่อเด็กนะครับก็สามารถกดได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กก็ไม่ต้องกดนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้กดทั้งสองอย่างนั่นแหละผมก็กด อัปโหลดวิดีโอเลยได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผม ไม่ต้องอัปโหลดนะครับเพราะว่าผมอัปโหลดไปแล้วไงคลิปนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันเลยดีกว่า แล้วก็เราก็โหลดแอป2อันนี้มาคือ iBitPan นะครับผมกับอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งก็กดเข้าไปที่ตัวแอปของ iBitPan ก่อนนะครับผม iBit อันถูกขออภัย โอเคนะครับผมต่อไปนะครับผมก็อะไรนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอทุกคนก็ทำตามผมได้เลยนะ มานะผมให้ทุกคนกดคำว่าแกลเลอรี่ของฉันนะครับ <coughs> แล้วก็กดรูปบวกข้างล่างนะครับ ใส่แล้วก็กดคำว่านำเข้ารูปภาพนะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ให้พวกเราให้เราใส่รูปอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะใส่เป็นรูปของตัวนี้นะครับที่ผมชอบมากกดยกเลิกไปก่อน <coughs> หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกดมาที่มันมีแผ่นแล้วก็เลข1อ่ะทุกคนกดมา แล้วทุกคนก็กดมาที่รูปถ่ายนะครับ แล้วก็หารูปที่เราอยากจะเอาเข้าไปได้นะครับซึ่งมันก็จะคล้ายอันนั้นแต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ให้เราเลือกรูปมาเช่นผมจะเลือกเป็นบูล็อกนะครับผมเอามาใส่นะครับผมที่เราต้องการนะแล้วก็กดสัญลักษณ์ตกลงนะครับ และสามารถนำเข้ามากี่ภาพก็ได้นะครับผมแล้วแต่ นะ ผมจะเอาภาพเข้าภาพมาเป็น2รูปภาพนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าบันทึกรูปภาพนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะ หรือว่าทุกคนจะปรับแต่งอะไรก็เรื่องเลยนะครับ แต่ผมไม่ปรับนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าบันทึกไปที่โฟลเดอร์ Picture แล้วนะครับผมก็แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปที่แอปต่อไปเนี่ยก็ให้เรานะครับ กดมาที่รูปภาพแล้วก็เช็คก่อนว่ามันได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันได้นะครับผมแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าแอปต่อไปได้นะครับ แอปต่อไปที่คุณจะโหลดก็คือแอปนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะครับ เพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่นะผมก็เพิ่งสร้างไปแมปเลยนะทุกคนก็ ทุกคนแล้วก็ลบไปก่อน โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นมาเด้งนี้นะสำหรับทุกคนไม่ต้องลบก็ได้ ทีนี้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ กดที่รูปภาพตรงนี้นะครับ พอกดเสร็จใช่ไหมทุกคน ก็ให้เอารูปภาพที่เรามาเนี่ยนะครับ วางลงไป กดตกลงได้เลย แล้วก็มาที่รูป A นะครับ รูป A หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้กดรูปดินสอนะครับ แล้วก็เขียนคำลงไปว่าคำของเราจะเป็นยังไง ซึ่งผมจะเขียนว่า แบบนี้แล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้อะไรมาก แล้วก็สามารถวางจุดไหนก็ได้นะครับผมที่ทุกคนต้องการ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีด้วยนะ ทุกคนจะเอาสีไหนก็ตามนะครับ เอาสีนี้ก็ได้ เหมาะเจาะดี แล้วก็กดสัญลักษณ์ถูกต้องถ้าเกิดทุกคนเปลี่ยนสีเสร็จ ส่วนเซฟนะครับทุกคนก็สามารถที่กดที่รูปนี้นะครับ ตรงนี้กดไป แล้วก็กดด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็กดตรงนี้นะครับผมเพื่อเป็นการ เสร็จสิ้นนั่นเอง นี่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมนะทุกคนก็ให้เรานะครับ กดออกนะครับผมแล้วก็เข้ามาเช็ครูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะผมต้องเช็คตลอด นี่มันก็จะได้เป็นรูปภาพแบบนี้มานะครับ ก็สามารถลองเอาไปทำตามกันดูได้นะสำหรับ 2 วิธีที่ผมแนะนำไปนะครับ ในการทำ คลิปหน้าปกนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ